สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ตอนนี้อากาศดีมากเลยหลังฝนตกนะป้าก็อดที่จะพามาดู บ่อน้ำของป้านะคะ เนี่ยสวยแล้วค่ะทุกท่าน บ่อน้ำพุมีน้ำแล้วนะคะ แต่ว่าบ่อน้ำตกนี้มีน้ำเหมือนกัน แต่ว่ามีเนื่องจากว่าน้ำที่บ่อตรงโน้นล้นมา แล้วก็มีน้ำฝนค่ะทุกท่าน
มีดไปสิเบอร์แข็ง
มีน้ำฝนค่ะทุกท่าน เห็นว่าบรรยากาศดีนะคะ ป้าก็เลยพามาดูแต่น้ำตกตรงนี้มีน้ำอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นน้ำที่ล้นมาจากอ่างตรงโน้นนะคะ ตอนที่เราเปิดน้ำใส่อ่างตอนแรกนะคะ แต่อ่างน้ำพุก็คือ ไม่รั่วแล้วค่ะ ดีจังเลยเย่ บ่อน้ำพุไม่ ไม่รั่วซึมแล้วนะคะ อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบ่อน้ำตกตรงนี้จะต้องช่างบอกว่าจะต้องมาซ่อมใหม่นะคะ อันนี้ที่มีน้ำบ้างนิดหน่อยเพราะว่า ฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ แล้วก็น้ำล้นมาจากตอนที่เราเปิดใส่อ่างตรงโน้น แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มี น้ำล้นมา ไม่มีน้ำฝนลงมา ตรงนี้ก็จะแห้งเลยนะคะ แต่วันนี้สำหรับวันนี้ป้าอยากจะเปิดน้ำดูสักหน่อยนะคะ ก็บรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ มีน้ำตกไหลลงมาตรงโน้นนะคะ ตรงน้ำตกบ่อน้ำตกตอนนี้น้ำเขาก็ยังมีท่วม ไดโวอยู่นะคะ น้ำมันยังพอมีอยู่ที่น้ำตก แต่ว่ามันก็ไม่อยู่ตลอด มันรั่วนะคะ ถ้าไม่มีน้ำจากน้ำฝน แล้วก็น้ำที่ล้นมาจากอ่างใหญ่ตรงนั้น อ่างสีชมพูนั้นนะคะ มันก็จะไม่มีน้ำตกให้ ช่างก็จะมาซ่อมอยู่นะคะ จะมาแก้ไขอีกทีนึงสำหรับบ่อน้ำตกนะคะแต่สำหรับน้ำพุโอเค มีน้ำแล้วค่ะทุกท่าน ป้าก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังว่าดีใจสุดๆเลย ดีใจมาก ดีใจที่สุดเลยนะคะ ก็มีเป็นบริบทนะคะ บริบทของ ริมบ่อตรงนี้นะคะ ดอกไม้ก็กำลังออกดอก มีใบด้วย ใบเขาก็จะสวยนะคะ ออกมาตอนแรก เอ๊ะ ดอกหรือใบ โอ้ สีชมพูนั่นคือดอกนะคะ ทุกท่าน ดอกไม้ชนิดนี้นะคะ ป้าก็จำไม่ได้นะ ไก่ นกอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะ นกเรียกทรัพย์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นะ ก็แม่ค้าบอกนะคะว่านกเรียกทรัพย์ ตะเอ๋ มีน้องไหมทองมาด้วยแล้ว <laughs> น้องไหมทองตลกจังเลย คุณตาใส่เสื้อให้กลับข้างนะคะ กลับข้างแล้วยังไม่พอ ยังเอาข้างล่างขึ้นข้างบนนะ น้องก็คงจะอึดอัดน่าดูนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะ อุ้ยบรรยากาศดีจังเลย น้องไหมทองมากินน้ำนะคะ เหมือนวัว น้องไหมทองตัวเองไม่ใช่วัวนะจ๊ะ ตัวเองเป็นน้องหมาก็มากินน้ำในบ่อนะคะ น้องหมาก็มากินน้ำในบ่อด้วยเหมือนกันนะคะ ไหมทองอย่าขุดนะคะ ไหม อย่าขุดกระถางยายนะลูก อย่าขุดกระถางยายนะ เพราะเขาเห็นกิ่งแห้งนะคะ น้องไหมทองเห็นกิ่งแห้งของกุหลาบที่ตัดแล้วมันค้างอยู่ตรงนั้นเขาก็เอาไปกัดเล่นนะคะ ระวังหนามนะลูก เนี่ย น้องไหมทองก็จะชอบกัดอะไรนู่นนี่นั่นเล่นตามสนามหญ้า ก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็กวาดเอาสงสารน้องนะคะ ให้น้องเล่นนะคะ ก็กวาดเอาเนาะ น้องไหมทอง นี่ดีจังเลยนะคะ ถึงแม้ว่าน้ำตกนี้มันจะต้องแก้ไขอีก เพราะว่าต้องมาซ่อม ตอนนี้มันมีน้ำจากน้ำฝนนะคะ ตกลงมาเพิ่ม แล้วก็น้ำที่ล้นมาจากฝั่งนู้น มันก็เลยไม่อยู่เนาะ มันก็เลยยังมีน้ำอยู่อะค่ะ ก็เลยพอมีน้ำตกไหลจ๊อกแจ๊กลงมาให้ชม แต่ว่าถ้ามันลดลงไปเลยไดโวลงไปก็อันตราย มันไม่มีน้ำจะเติมเอาเองบ่อยๆ มันก็กระไรอยู่ เดี๋ยวให้ช่างมา ซ่อมดีกว่านะคะ ซ่อมให้มันอยู่น้ำดีๆก่อน อันนี้ก็ถือว่ายังไม่เรียบร้อย 100% นะคะ ยังไม่เสร็จ 100% เนื่องจากว่าบ่อน้ำตกของป้ามันยังรั่วอยู่นั่นเองนะคะ อาศัยน้ำจากน้ำฝนแล้วก็ น้ำฝนตกลงมาเติม คงไม่ได้ซ่อมง่ายหรอกนะคะ ถ้าฝนตกอยู่แบบนี้ เพราะว่าน้ำฝนจะลงมาเติมตรงนี้ มันก็ไม่แห้งสักที ช่างก็ไม่ได้มา ซ่อมนะคะ ไม่ได้มา อุดรูรั่วหรือมาอุดกันซึมอีกนะคะ มาเทปูนเทพื้นกันซึมอีก นู่นแหละ จนกว่าน้ำจะแห้งนั่นแหละนะ ช่างจึงจะได้มาทำอีกทีนึงนะคะ แต่ตอนนี้ป้าก็พามาชมบรรยากาศที่อากาศมันดีดีนะคะ เนี่ย เห็นไหมดอกไม้ของป้า ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้บนโน้นนะคะ บน เครือเถาตรงโน้นก็งามนะคะ เครือเถาที่อยู่ตรงโน้นก็งามเด้ มันก็งามอยู่นะคะ เนี่ยเครือเถาเนี่ย นี่ป้าพามาชม อันที่เป็นของจริงก็มีนะคะ ของพลาสติกก็มีนะคะ ดอกไม้สวยงามมากเลย แล้วกลุ่มแวนด้านี่ก็คือของจริงนะคะ เนี่ยรากของแวนด้า รากของแวนด้าห้อยย้อยลงไปที่ตามโขดหิน แบบนี้ตามชั้นหินแบบนี้มันเหมือนอยู่ที่ป่าเหมือนธรรมชาติมากเลย ป้าก็มีแอ่งน้ำตรงนี้ด้วย แล้วป้าก็เจตนาที่จะสร้างให้มันเป็น น้ำตกธรรมชาติเหมือนอยู่ในป่าแบบนี้ด้วย แล้วก็กึ่งโมเดิร์นด้วยอยู่ด้วยกันนะคะ ดูสิเนี่ย อันนี้ก็คือถ้าป้าไม่ถ่ายให้เห็นกระถางนะคะ ถ้าป้าไม่ถ่ายให้เห็นกระถาง ก็จะเห็น เฉพาะ กล้วยไม้สวยงามอยู่ตรงนี้เลย ไม่เห็นเชือกฟาง ก็จะเป็นเหมือนบรรยากาศ มีน้ำตก มีกล้วยไม้ บรรยากาศเหมือนอยู่ที่ป่าเลย แล้วก็มีกุหลาบด้วย กุหลาบป่าไหมเกิดขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันมองไม่เห็นกระถางใช่ไหมคะ มันก็เป็นบรรยากาศเหมือนอยู่ที่ป่า โอ้ดีจังเลย บรรยากาศดีดีฟังเสียงนกร้องค่ะทุกท่าน มาดูมุมนี้นะคะ นี่ตามล้างขวดอยู่ตรงนี้นะคะ มุมนี้ นกน้อยก็ยัง ส่งเสียงเจื้อยแจ้วบินกระโดดไปมาหยอกล้อกันอยู่นะคะเนี่ย ว้าว บรรยากาศดีดีค่ะทุกท่านนี่แหละทำไมป้าทำสิ่งเหล่านี้ ป้าทำเพราะว่าป้าอยากจะได้ความสดชื่นนะคะ สดชื่นแจ่มใสของมวลหมู่ไม้แมกไม้ไม้ดอกนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ มีน้ำพุสวยๆให้สาวน้อยหมวกแดงเล่นน้ำด้วยเห็นไหมคะ แล้วก็มีน้ำตกให้เราฟังเสียง อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวป้าจะไปเอาอันนี้หน่อย จะให้บรรยากาศตรงนี้หน่อย นี่นะคะ ป้ามาดูตรงนี้เนาะ มันเหมือน ดอกไม้นะคะ ที่ร่วงลงมานะคะร่วงหล่นลงมาในลำธารนะคะ ดอกไม้ที่อยู่ข้างบนตรงโน้นนะคะ มันร่วงหล่นลงมาอยู่ใน แอ่งน้ำเล็กๆตรงนี้นะคะ ร่วงหล่นลงมาอยู่ในแอ่งน้ำเล็กๆแบบนี้ ดูบรรยากาศดี ร่มรื่นน่าชื่นใจจริงๆเลยนะคะ ดูความสวยงามของ กลีบกุหลาบนะคะ กลีบกุหลาบที่ล่องลอย มันก็จะลอยลงไปตาม น้ำไหลนะคะ ดูบรรยากาศยิ่งสวยงามมากเลย ยิ่งมีเสียงนกร้อง น้ำตกนกร้องเพลงนะคะ เสียงน้ำตก เสียงนกร้องเพลงนะคะ แล้วก็มีน้ำพุสวยๆพุ่งอยู่ด้านโน้น โอ้โห เท่านี้แหละชีวิตที่ต้องการนะคะ ป้าลุงก็ไม่ต้องการอะไรมากมาย เพียงแค่ต้องการความสงบสุขของชีวิต นะคะ ความสงบสุขของชีวิตเมื่อเราได้อยู่ที่บ้านของเราได้พักผ่อนได้รีแลกซ์ผ่อนคลายหลังจากที่ทำงานเหน็ดเหนื่อยมา ก็ขอให้มีที่พักผ่อนบ้างอะไรบ้างแบบนี้ ก็คือจุดประสงค์สิ่งที่ต้องการ สร้างความสุข สร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็เห็นดอกไม้งามอยู่ตรงโน้น นี่ธรรมชาติมากเลยค่ะทุกท่าน มีรากไม้ที่เป็นรากไม้จริงนะคะ รากไม้จริงของแวนด้านะคะ ที่ห้อยย้อยลงมาตาม เขาเรียกว่าชั้นหินนะคะ ตามชั้นหิน แล้วก็เหมือนมีดอกกล้วยไม้ป่าอยู่ตรงโน้นนะคะ สร้างบรรยากาศป่าๆว้าว ดีจังเลยบรรยากาศดีดีค่ะทุกท่าน ก็เลยอยากจะเล่าสู่กันฟังมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังนะคะ ถึงบรรยากาศดีๆในวันหลังฝนตกค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ